ขอสวัสดีชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวง สาม เดือนไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ได้แก่เดือนมกราคม เดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็เดือนมีนาคม เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวกับดวงการงาน ดวงการเงิน แล้วก็ดวงความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภครับว่าในตลอดทั้ง สาม เดือนไตรมาสแรกนี้ จะมีเรื่องราวดีๆ อะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แล้วก็มีเรื่องราวอะไรที่ต้องระมัดระวังกันบ้าง เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เจาะลึกไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ผมอยากจะขอกำลังใจจากคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านเลยครับ ช่วยกดกันที่ปุ่มติดตาม กดปุ่มไลค์ครับ เพื่อเป็นการส่งกำลังใจดีๆ ให้กับช่องหัวใจนาคาของเรา ได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้รับชมรับฟังกันในทุกๆเดือนนั่นเองครับ ผมขอเริ่มต้นพยากรณ์ในเรื่องเกี่ยวกับดวงการงานก่อนเลยครับ อันดับแรกครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับ ท่านมีดาวพระราหูเนาะ เป็นดาวเจ้าเรือนภพกรรมะ หรือว่าดาวเจ้าเรือนการงานนั่นเอง ดาวพระราหูเนี่ยจัดเป็นหนึ่งในดาวตรีเทพครับ เป็นดาวใหญ่ เป็นหนึ่งในดาวที่โคจรค่อนข้างช้ามากๆเลยเนาะ และก็ในตลอดทั้งสามเดือนไตรมาสแรกนี้ ดาวพระราหูเนี่ยไม่มีการโคจรโยกย้ายไปไหนเลยครับ แต่ว่าจะสถิตอยู่ที่เรือนภพกรรมะ หรือว่าเรือนการงานนั่นเอง แถมอยู่ร่วมกันกับดาวพระเสาร์ครับ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพแห่งความสำเร็จเนาะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของดวงการงานนะครับเพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จเนาะ นั่นก็หมายความว่าทำอะไรก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูเนี่ยยังเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับ ทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยมีโอกาสดีโอกาสทองในการขยับขยายธุรกิจการงานมีกัลยาณมิตรมีคนคอยช่วยสนับสนุนรวมไปถึงด้านชื่อเสียงความสำเร็จก็จะมีเข้ามาค่อนข้างดีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ แต่ติดที่ว่าวันที่ สามสิบ มกราคมครับ เดี๋ยวจะมีดาวพระพุธเนาะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนบริวารเนี่ยจะโคจรมาอยู่ที่เรือนการงาน ซึ่งปกติแล้วดาวพระพุธกับดาวพระราหูเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงแง่ดีก่อนอันดับแรกครับ ดาวพระพุธเป็นดาวการเงินมาอยู่กัมมะ ตรงนี้ส่งผลทำให้การงานที่ทำเนี่ยมีโอกาสได้จับเงิน โชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มกราคมเป็นต้นไปนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีการได้ทำงานแบบบริหารคนจัดการคนดูแลลูกน้อง มีบริวารห้อมล้อมนะครับ อ่า คอยช่วยงานคอยทำงาน ให้อะไรเงี้ยนะครับร่วมกันแต่เนื่องจากว่าสี่กับแปดเนี่ยมันเป็นคู่ศัตรูคู่หนี้สินนะครับก็เลยทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยต้องระวังมีเกณฑ์กระทบกระทั่งมีปัญหากันกับบริวารลูกน้องคนที่อายุน้อยกว่าแล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่กำลังจะเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภครับในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานเนี่ยจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นนะครับเลยเฉพาะในเรื่องของบริวารที่กำลังจะเข้ามานั่นเองเนาะและก็ในวันที่แปดกุมภาพันธ์ครับดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนอริจะโคจรมาทับเรือนการงานแล้วก็เจอดาวพระเสาร์นะครับก็จะเป็นคู่ศัตรูกับดาวพระเสาร์และเป็นดาวอริด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะมีศัตรูมีคนคอยขัดแข้งขัดขากันในที่ทำงานเกิดขึ้นนะครับหรือบางทีการงานเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับเกิดการแบ่งแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอะไรประมาณนี้ก็ได้นะเกิดความวุ่นวายในองค์กรของท่านแต่ดาวพระศุกร์เนี่ยก็เป็นดาวประจำตัวพอมาทับเรือนการงานนั่นหมายความว่าชาวราศีพฤษภก็มีเกณฑ์จะได้รับผิดชอบงานนะครับมีโอกาสเข้าไปปรับปรุงแก้ไขหรือเข้าไปนะครับจัดการสิ่งที่มันกำลังยุ่งเหยิงหรือสิ่งที่กำลังเป็นปัญหาอยู่นั่นเองนะครับเรียกว่าท่านจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหานี้ด้วยตัวของท่านเองนะและบางทีเนี่ยมันอาจจะกระทบกระทั่งถึงอารมณ์ความรู้สึกของท่านด้วยนะบางทีมันเป็นความรู้สึกผิดหวังหรือความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะครับในเรื่องของการกระทบกระทั่งจิตใจของชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นเองนะครับและยิ่งในช่วงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับอ่าก็จะมีดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวผู้ใหญ่นะโคจรมาเจอกับดาวพระราหูเจ้าเรือนการงานหนึ่งกับแปดเป็นคู่สุริยคาตกันนะครับอันนี้ก็จะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการกระทบกระทั่งกันกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่บ้างนั่นเองเนาะก็เรียกว่าชาวราศีกุมเนี่ยนะครับเป็นลัคนาราศีที่ดวงดีครับนะในเรื่องของงานนะแต่ก็จะมีอุปสรรคปัญหาคอยขัดขวางอยู่เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องฝ่าฟันกันต่อไปแล้วก็วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ครับดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิคู่ครองคนรักนะครับจะโคจรมาอยู่เรือนกัมมะเจอดาวพระราหูสามแปดอันนี้เป็นคู่ธาตุลมอ่าตรงนี้ดีนะครับด้วยความที่เป็นคู่ธาตุนั่นหมายความว่าจะมีเพศตรงข้ามกัลยาณมิตรหรือว่าแฟนคนรักคู่ครองนะครับขอให้การสนับสนุน support ช่วยเหลือเกี่ยวกับในเรื่องของดวงการงานของท่านเนี่ยเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนั่นเองครับ และก็มาในช่วงของวันที่สองกุมภาพันธ์เลยนะครับอ่าอันนี้จะมีดาวพระเกตเป็นดาวเกี่ยวกับออนไลน์ต่างประเทศนะครับจะโคจรมาอยู่ร่วมกันกับดาวพระราหูแปดกับเก้าเนี่ยเขาเรียกพระราหูทรงยศนะครับพระราหูจะมีกำลังนะครับเหมือนกับส่วนหางเนี่ยเป็นของพระราหูถ้าตามตำนานโหราศาสตร์เนี่ยนะครับหลังจากที่พระราหูขโมยดื่มน้ำอมฤตนะครับพระนารายณ์ก็ใช้จักรเนี่ยเขวี้ยงออกไปนะครับผ่าครึ่งนะครับส่วนหางก็กลายเป็นพระเกศส่วนหัวก็มาเป็นเทพพระราหูนั่นเองตรงนี้แหละครับทำให้หางกับหัวเนี่ยมาต่อกันเลยกลายเป็นพระราหูทรงยศมีกำลังมีอำนาจเพราะฉะนั้นการงานช่วงนี้ค่อนข้างจะดีนะครับมีงานใหญ่มีสิ่งดีๆเข้ามาเยอะแยะมากมายบางคนมองเห็นโอกาสในการขยับขยายธุรกิจมากขึ้นนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของด้านออนไลน์ต่างประเทศชาวราศีพฤษภนั้นจะทำได้ค่อนข้างดี มากๆเลยทีเดียวนั่นเองนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ไม่มีดาวอะไรโคจรมาแล้วนะครับก็จะมีดาวที่อยู่นี่แหละค่อยๆย้ายออกไปนะครับโดยเฉพาะดาวพระพุธที่เป็นดาวศัตรูเนี่ยจะย้ายออกไปอีกทีก็คือเจ็ดเมษายนนะครับส่วนดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายในช่วงสิบห้ามีนาคมนะก็จะค่อยๆดีขึ้นไปนะครับเรื่องของอุปสรรคปัญหานะครับดาวพระอาทิตย์ก็เป็นเรื่องของพันธุหมายถึงผู้ใหญ่ปัญหาเกี่ยวกับผู้ใหญ่ก็จะหายไปหลังจากสิบห้ามีนาคมนะครับส่วนในเรื่องของบริวารนะครับก็จะหมดไปหลังจากในช่วงของวันที่เจ็ดเมษายนนั่นเองครับยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้ละกันเนาะเอออีกดาวดวงนึงครับนะฮะลืมพยากรณ์เลยก็คือดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จเนาะยี่สิบเก้ามกราเนี่ยจะย้ายออกจากเรือนกัมมะมาอยู่เรือนราภะแล้วนะครับอ่าก็จะทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยเห็นโอกาสเกี่ยวกับการลงทุนมากขึ้นเพราะว่าลาภะมันคือโชคลาภนะครับโชคก้อนใหญ่หรือลาภลอยเนี่ยแล้วพระเสาร์เนี่ยเป็นสุภะสุภะคือความสำเร็จอ่าดาวแห่งความสำเร็จไปทับเรือนโชคลาภนั่นหมายความว่าโอกาสทองแห่งการลงทุนหรือโอกาสทองแห่งความร่ำรวยเกี่ยวกับการหาความสำเร็จด้านการเงินเนี่ยกำลังจะเข้ามาแล้วนะอันนี้ก็ให้กำลังใจชาวราศีพฤษภทุกคนทุกท่านถ้ามุมมองของผมนะเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยกำลังจะดีกำลังจะสวยแล้วแต่มันก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับบรรดาผู้คนผู้ใหญ่บริวารที่มาเป็นอุปสรรคปัญหาหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยยังไงตรงนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติของการทำงานกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับแต่ก็ให้กำลังใจเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภครับไปทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวดาวพระราหูเจ้าเรือนกรรมมาก็ไปทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับเช่นชำระค่าไฟถวายหลอดไฟนะครับทำบุญในวันไหนก็ได้แต่เงินทำบุญสิ่งของทำบุญก็ขอให้ลงท้ายด้วยเลขสิบสองครับส่วนเรื่องวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงด้านการงานผมก็แนะนำเป็นพระราหูนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับหาพระราหูบูชาติดตัวนะครับช่วยเปิดดวงหนุนดวงชะตาเกี่ยวกับในเรื่องของการงานใครสนใจเป็นพระราหูรุ่นมหาโภคทรัพย์จากช่องหัวใจนาคาของเรานะครับตรงนี้ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกมาแล้วเป็นเนื้อสามกษัตริย์ด้วยนะครับอ่าก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามขอบูชาจากแอดมินของเราเข้ามาได้เลยครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับอย่างที่บอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยท่านมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระคือการเงินนะครับในช่วงของวันที่สิบเอ็ดมกราคมเนี่ยดาวพระพุธจะอยู่ที่เรือนภพสุภะเรือนภพแห่งความสำเร็จเนาะทำมุมตีโกนสองแสงถึงตัวก็ส่งผลทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีเกณฑ์ดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองที่กำลังจะไหลมาเทมาหาเงินได้เยอะหาเงินได้คล่องนะครับแต่พอมาช่วงสามสิบมกราคมเนี่ยดาวพระพุธจะโคจรไปอยู่เรือนกัมมะนะครับกระดุมพระการเงินไปกัมมะกัมมะคืองานกระดุมพระคือเงินก็มีเกณฑ์ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของงานที่จะมีเงินมีผลประโยชน์ตอบแทนรายได้หลั่งไหลเข้ามานะครับแต่ติดที่ว่าพระพุธกับพระราหูเป็นคู่ศัตรูกันเป็นคู่หนี้สินนะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงละเกี่ยวกับการลงทุนอะไรต่างๆนะครับหรือถ้าเกิดมองในแง่ดีนะบางคนก็มีโอกาสไปหยิบยืมอะไรสักอย่างหนึ่งมานะครับแล้วก็มา ประกอบธุรกิจหรือมาทำงานขยับขยายมากขึ้นนะแต่ก็ต้องระมัดระวังนะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงแต่ว่าสี่กับแปดเนี่ยมันเป็นคู่หนี้สินมันเป็นคู่ศัตรูนะครับตรงนี้แหละเลยทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยต้องระวังระวังอะไรระวังเกี่ยวกับเงินระวังเกี่ยวกับผลประโยชน์นะครับเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับงานให้ดีๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของคนที่อายุน้อยกว่าจะเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาบางทีการที่ท่านทำอะไรได้เยอะเนี่ยเขาเห็นคุณได้เยอะเขาก็รู้สึกว่าอยากจะมีส่วนแบ่งที่เยอะขึ้นเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับเลยทำให้ สิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดกลายเป็นว่าเขาอิจฉาหรือเขาทำอะไรสักอย่างนึงนะครับทำให้เป็นอุปสรรคนะครับตรงนี้ท่านก็ลองดูดีๆแล้วกันนะบางทีก็ก่อนจะทำอะไรก็ต้องตกลงกันให้ชัดเจนนะครับมันจะได้ไม่เป็นปัญหาในอนาคตนั่นเองเนาะอันนี้ก็ให้กำลังใจนะครับผมและมาวันที่สามสิบมกราคมนะครับดาวพระพุธนั้นจะโคจรโยกย้ายไปอยู่ที่เรือนภพลาภะเรือนภพโชคลาภตรงนี้ดีมากๆเลยดาวการเงินไปอยู่เรือนโชคลาภนะครับแถมไปเจอดาวพระเสาร์เจ้าเรือนแห่งความสำเร็จสี่กับเจ็ดเป็นคู่สมผลกันตรงนี้ทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับในเรื่องของคำพูดก่อนละกันนะครับท่านจะมีวาจาที่ค่อนข้างเรียกว่าวาจาสิทธิ์ละกันนะครับไม่เชิงสิทธิ์แต่ว่ามันเหมือนมีอำนาจในการต่อรองพูดอะไรไปคนจะเชื่อพูดอะไรไปคนจะเคารพขายอะไรก็จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าดาวการเงินไปอยู่เรือนโชคลาภหมายความว่านะครับชาวราศีพฤษภบางท่านเนี่ยจะเห็นโอกาสในการลงทุนสามารถนำเงินไปต่อยอดเป็นเงินที่มันมากขึ้นนะครับก็คือเกี่ยวกับการลงทุนเพราะฉะนั้นดาวการเงินไปอยู่เรือนโชคลาภนะครับท่านมีเกณฑ์ที่เงินทองที่ท่านลงทุนหรือทำอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะครับจะงอกเงยสร้างผลประโยชน์นะครับความร่ำรวยให้กับท่านเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็จะอยู่ยาวไปจนถึงนู่นเลยนะครับหลังจากสามสิบมกราจะอยู่ยาวไปจนถึงเจ็ดเมษายนปีหกเก้านะครับเกือบประมาณสองเดือนด้วยกันเนาะนะครับที่ดาวพระพุธนั้นจะอยู่ที่เรือนภพโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นเองครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับก็ถือว่าเป็นลัคนาราศีที่มีเกณฑ์ร่ำรวยสุขสมหวังด้านเงินทองเนาะแต่ก็ต้องไปทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวกันนิดนึงนะครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวธาตุน้ำแต่เป็นน้ำคลองน้ำมหาสมุทรน้ำที่ผ่านการใช้แล้วนะครับก็คือน้ำใช้ทั่วไปเพราะฉะนั้นให้ไปทำบุญชำระค่าน้ำช่วยกับทางวัดนะครับทำบุญในวันพุธได้ยิ่งดีเงินทำบุญสิ่งของทำบุญก็ขอให้ลงท้ายด้วยเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นกำลังของดาวพระพุทธเจ้าเรือนภพการเงินของท่านนั่นเองส่วนเรื่องวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงชะตาผมก็แนะนำนะครับเป็นสาริการินทองนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในด้านการเงินใครสนใจอยากจะได้วัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงดีๆเป็นสาริกาลิ้นทองนะครับให้ถูกโฉลกตามพื้นดวงของท่านในด้านการเงินนะครับโดยเฉพาะในช่วงสามเดือนไตรมาสแรกนี้มีเกณฑ์ร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะสามารถที่จะแอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามาขอติดต่อบูชาจากแอดมินของเราเข้ามาได้เลยครับตรงนี้ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกหมดแล้วนะครับผ่านพิธีเข้มขลังนะครับยังไงก็แอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามาได้เลยครับ ส่วนในเรื่องของความรักดาวความรักชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยได้แก่ดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคารเจ้าเรือนปัตตนินะครับในช่วงของตั้งแต่ สิบห้า มกราคมเป็นต้นไปครับดาวพระอังคารเนี่ยจะโคจรโยกย้ายออกจากเรือนมรณะมาอยู่เรือนสุภะเรือนภพแห่งความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ สิบห้า มกราคมเป็นต้นไปชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์มากๆสำหรับคนโสดนะครับมีเกณฑ์ที่ท่านเนี่ยจะได้เจอคนที่ถูกใจนะครับมีโอกาสได้พบเจอคนที่ดีและก็นะครับในช่วงของปลายเดือนมกราคมเนี่ยนะครับจะมีดาวพระศุกร์อยู่ร่วมกับดาวพระอังคารนะครับหกกับสามเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกันศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานะครับและดาวพระอังคารเนี่ยก็ได้มาตรฐานอุดด้วยนะครับก็มีเกณฑ์ที่ชาวราศีพฤษภเนี่ยจะได้คู่ครองที่เรียกว่าเป็นคนที่อัธยาศัยดีนะครับเป็นคนที่มีเสน่ห์นะแล้วก็เป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีเพราะมันได้มาตรฐานอุดรองจากมหาอุดนะก็นะครับมีเกณฑ์ครับชาวราศีพฤษภนะในเรื่องของการสละโสดและยิ่งในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ดาวพระอังคารจะโยกย้ายไปอยู่เรือนกัมมะนะครับเป็นเรือนภพเกี่ยวกับเรื่องงานคนที่บอกว่ายังโสดอยู่ยังไม่เจออีกอ่ะในช่วงนี้นะครับคู่ครองจะมายังไงก็จะมาในรูปแบบของการทำงานบางทีอาจจะได้เจอในสถานที่ทำงานทำงานร่วมกันและพระอังคารกับพระราหูเนี่ยเป็นดาวธาตุลมทั้งคู่เขาเรียกว่าได้มาตรฐานคู่ธาตุนะครับก็ทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะได้เจอคนที่ลักษณะเหมือนกันนะครับนิสัยใจคอเป็นคนคิดเร็วทำเร็วนะครับมันไม่เหมือนกับใจร้อนแต่เนื่องจากมันเป็นธาตุลมอะนะครับมันก็จะแบบนะเหมือนหุ่นนักกีฬาเหมือนทหารตำรวจอะไรประมาณเนี้ยนะครับด้วยความที่เป็นดาวพระอังคารด้วยหมายถึงหุ่นนะไม่ใช่ว่าอาชีพนะครับอาชีพก็อาจจะเป็นไปได้แต่เหมือนลักษณะร่างกายจะแบบเหมือนกล้ามเนื้อเยอะเป็นคนแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับสีผิวอาจจะออกไปในทางดำคล้ำนะครับหรือเป็นคนลักษณะผิวสองสีอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าไปอยู่เรือนกรรมะคือเรือนการงานอาจจะได้เจอกันโดยผ่านการทำงานร่วมกันในสถานที่ทำงานนะครับแล้วก็พระอังคารเนี่ยอาจจะมีรอยแผลเป็นตำหนิที่ชัดเจนด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็ในเรื่องของลักษณะดาวที่ผมศึกษามานะที่ครูบาอาจารย์ท่านถ่ายทอดก็มีโอกาสจะเป็นไปได้แต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะแต่ว่าด้วยความที่ดาวไปอยู่เรือนการงานก็จะได้เจอกันในผ่านสถานที่ทำงานนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นช่วงเดือนแห่งความรักด้วยนะครับเดือนกุมภาพันธ์ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จได้เจอคนรักคู่ครองที่ดีนะครับส่วนคนที่แต่งงานแล้วนะครับก็ดูเหมือนว่าเดือนนี้จะช่วยเหลือกันเกี่ยวกับการทำมาหากินเกี่ยวกับการทำงานทำงานร่วมกันช่วยเหลือกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีแต่ก็มีเกณฑ์กระทบกระทั่งกันสำหรับใครที่ทำงานร่วมกันเพราะว่าเดี๋ยวดาวพระอังคารจะไปเจอกับดาวพระอาทิตย์หนึ่งกับสามเนี่ยเป็นเป็นคู่ศัตรูกันก็จะมีเกณฑ์กระทบกระทั่งทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ้างนะแต่มันเป็นเรื่องปกตินะครับถ้ามองนะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผัวเมียนะครับลิ้นกับฟันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าช่วงนี้จะอารมณ์ใจร้อนนิดนึงนะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะก็ให้ใจเย็นๆลงแล้วก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับการเสียเลือดเสียเนื้อเดินทางไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังเกี่ยวกับการขับรถขับราไว้ด้วยครับชาวลัคนาราศีพฤษภครับให้ไปทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวครับไปทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์ครับเช่นไถ่ชีวิตโคกระบือการปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับทำบุญในวันอังคารได้ยิ่งดีเลยครับส่วนเงินทำบุญสิ่งของทำบุญก็ขอให้ ลงท้ายด้วยเลขแปดละกันนะครับดาวพังคารเลขสามกำลังเท่ากับแปดนะครับการทำบุญตามนี้ได้เลยเนาะส่วนเรื่องวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงด้านความรักเสน่ห์เมตตามหานิยมมีเสน่ห์ไม่รู้ใครนะครับผมก็แนะนำบูชาเป็นสีผึ้งสีผึ้งมหาเสน่ห์จากช่องหัวใจนาคาของเรานะครับตรงนี้ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกแล้วใครสนใจสีผึ้งดีๆก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามบูชาจากแอดมินของเราเข้ามาได้เลยเนาะนะครับอย่างที่บอกเลยนะครับผ่านพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วเป็นพุทธคุณสายขาวนะครับมีครูบาอาจารย์ทั้งฝ่ายพระสงฆ์ฝ่ายฆราวาสทำพิธีพุทธาเทวาภิเษกให้ใครสนใจสีผึ้งก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามขอบูชาจากแอดมินของเราเข้ามาได้เลยครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ